สวัสดีครับ FC ช่องไทสารคามพาเพลิน และต้าวหยองนะครับ คลิปนี้ EP นี้จะมาขอบคุณนะครับสำหรับหลายๆ FC หลายๆท่านที่ให้กำลังใจกับต้าวหยอง และหนึ่งในนั้นก็คือนักร้องดังนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจต้าวหยองในวันที่ไลฟ์สด FC หลายท่านอาจจะพลาดชมไลฟ์สดในค่ำคืนนั้นนะครับ หรือหลายท่านอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ของนักร้องดังท่านนี้ ที่คอมเมนต์ในไลฟ์สดของต้าวหยองและพ่อเอ๊ะ โดยนักร้องคนดังกล่าวนั้นก็คือคนนี้นะครับ เปิ้ลปทุมราช โดยเข้ามาชมไลฟ์สดและพิมพ์ข้อความให้กำลังใจว่า พ่อนี่ท่าเต้นเหมือนสมัยเป็นตัวกงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแสดงว่าเปิ้ลปทุมราชเป็นแฟนคลับ FC ของพ่อเอ๊ะเหมือนกับแอดมินเลยนะครับ เพราะว่าพ่อเอ๊ะจะเต้นและรำโดยท่าเต้นจะประมาณนี้แหละนะครับ ในการแสดงของพ่อเอ๊ะสมัยเป็นหนุ่มๆไปย้อนดูไปย้อนชมได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อ และยังคอมเมนต์เพิ่มเติมมวลหลายๆครับ สู้ๆครับทุกคน นี่แหละคือกำลังใจที่ดีจากศิลปินอีกหนึ่งท่าน เบิ้ลปทุมราชนะครับ และแอดมินถือว่าเป็นตัวแทนของ FC ต้าวหยองอีกหนึ่งคนที่ขอบคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ ที่แวะเข้ามาชมไลฟ์สดและคอมเมนต์ให้กำลังใจต้าวหยองให้กำลังใจพ่อเอ๊ะในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยแล้วกันนะครับ